อ่ะนะเมื่อ วันนี้เนี่ยอาจารย์ก็ได้ นะ วันนี้ได้เขียนธรรมะ เขียนธรรมะออกไป ในหัวข้อคุณค่าและความผาสุกของชีวิตอาจารย์ก็เขียนแล้วก็ส่งให้จิตอาสาส่งให้ประชาชนนะ โดย มันมีเขานะมันมีเขา อาจารย์จะอาศัยเขานี่ในการเขียนหนังสือ อาจารย์กำลังคิดอยู่ว่าเออนะชาวบ้านเดือดร้อนโอ้โหสารพัดอย่าง จะเอาเขาอะไรเนาะนามาเขียนหนังสือมาอธิบายธรรมะเพื่อที่จะไปช่วยเหลือ ให้ประชาชนนั้นได้รับประโยชน์ ให้พ้องชนได้รับประโยชน์ก็คิดอยู่จะใช้เขาอะไร นะเอาเขาอะไรดีมันไม่มีเขาอะไรเนี่ยมันไม่รู้จะเขียนอะไรเหมือนกันนะปัญหามันก็เยอะไปหมดเข้าไปเข้ามาก็โอ้โหมัน จะเขียนเขานี้เขานี้ก็ มันก็ยังไม่ลงตัว มันยังไม่ลงตัวแล้วอาจารย์ยังต้องโง่พาพี่น้องตะลุยนู้นตะลุยนี้ที่ลำบากอีกเยอะ ทีนี้ที่ตอนนี้มันก็ เบาบางไปพอสมควร แล้วก็พี่น้องจิตอาสาเราหน้าที่นี้ก็ตามทางบ้านก็ตามก็ แบ่งเบาภาระอาจารย์ได้พอสมควรมีความรู้ความสามารถแล้วก็แบ่งเบาอาจารย์ได้พอสมควรก็จะ ได้เวลาที่อาจารย์จะแบ่งเวลามาเขียนหนังสือบ้างแล้วนะ มาเขียนหนังสือเตรียมการอธิบาย ธรรมะต่างๆมากขึ้นนะ อธิบายเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์นี่แหละนะเราเตรียมการเขียนหนังสือมากขึ้นก็ได้เขา เขานี้อาจารย์ใช้หัวข้อว่าคุณค่าและความผาสุกสูงสุดของชีวิตนะ อาจารย์เริ่มเขียนคำนำอันนี้เป็นคำนำแล้วนะเนี่ยยังไม่ใช่เนื้อหาทั้งหมด อาจารย์จะเอาคำนำเนี้ยไปขยายเนื้อหาทั้งหมดนะ อาจารย์ก็เขียนว่าอย่างนี้นะธรรมะ อาจารย์เขียนว่าผู้เขียน อาจารย์หมอเขียวด็อกเตอร์ใจเพชรกล้าจน ได้ให้ธรรมะเป็นกำลังใจกำลังปัญญากับผู้ป่วยในช่วงภาวะวิกฤต นะทำให้ผู้ป่วยที่มีศรัทธาและมีปัญญาเข้าใจได้ มีกำลังใจ มีกำลังปัญญาในการสร้างความกล้ากล้าอาถรรพ์ ร่าเริงเบิกบานแจ่มใส สุขสบายใจสงบใจไร้กังวล ในการเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆไปเป็นลำดับ ส่งผลให้มีสภาพร่างกายที่ดีขึ้น ทำให้ผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลสุขภาพสามารถทำหน้าที่ได้ง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ซึ่งมีเนื้อหาสาระดังนี้นี่เป็นอย่างนี้ คืออาจารย์ได้มีพี่น้อง อ่าที่เจ็บป่วยมีผู้คนที่เจ็บป่วย แล้วก็มีเหตุปัจจัยที่จะได้ให้ธรรมะไป ก็เออมีเหตุปัจจัยให้ธรรมะไปแล้วก็เห็นผลที่ ดีต่อจิตใจต่อร่างกาย นะทั้งต่อผู้ป่วยทั้งต่อผู้ดูแลก็เลยเออเอาเขานี้กันแล้วกัน นะลองมาดูว่าเนื้อหาสาระที่อาจารย์สื่อสารไปตอนนั้นนะอาจารย์สื่อสารอย่างไรบ้างนะเป็น ผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินเลยนะ นะ อาจารย์ก็ฉุกเฉินนะครับไปตามอาจารย์ถึงที่หลับที่นอนเลยนะ กำลังหลับนอน หลับสบายนะกลางดึก <laughs> มีเหตุฉุกเฉิน <laughs> โอ้ผู้ป่วยจะวางร่างวางขันเอานะมันผู้ป่วยจะแย่เอาผู้ป่วย <laughs> แต่ไม่ควรจะไปตามอาจารย์นะ บ่อยๆหลายเคสนะ นะไม่น่าพูดให้ฟังเลยว่าเขาไปตามตอนไหนคืองั้นเดี๋ยวมีคนมาตามกลางดึกก็ยุ่ง <laughs> ไม่เป็นไรนะเราก็เสียสละนะเป็นบางครั้งบางคราวโอ้แต่ก่อนอยู่อนามัยกับคนมาตามประจำแล้วกลางดึกนี่ก็ต้องแหกคิ้วคิดตามา <laughs> มารักษาผู้ป่วยฉุกเฉิน นะเออมาอยู่แพทย์วิถีธรรมอีกครั้งแรกที่ถูกตามนะไม่ไม่ใช่ครั้งแรกเคยถูกตามหลายครั้งอยู่เหมือนกันบางครั้งบางครั้งแต่น้อยครั้งน้อยก็ตอนอยู่อนามัยนะมีบางครั้งบางคราวก็ไม่เป็นปัญหาเอาบางครั้งบางคราวก็ช่วยกัน นะ อ้าวไม่มีปัญหาอะไรก็ช่วยกันไป <laughs> นะ อาจารย์ก็อ้าวตื่นขึ้นมาเลยต้องช่วยเพราะว่าผู้ป่วยอาการวิกฤตหนัก ลองฟังนะว่าอาจารย์ กล่าวว่าอย่างไรนะนี่ก็เป็น การกล่าวของอาจารย์เนื้อหาสาระดังนี้นะ เจริญธรรมนะ ทำใจให้ดีนะ นี่เสียงอาจารย์หมอเขียวนะ ตั้งใจฟังนะ ทำใจให้ดี ทำใจให้สงบนะ จริงๆแล้วโดยภาพรวม สารต่างๆที่ทางที่ทางโรงพยาบาลให้นั้น เป็นสารเป็นธาตุที่ดี เป็นประโยชน์ต่อชีวิต และก็ได้อาหารที่ทางเพื่อนจิตอาสา เอาไปให้เนี่ยดีแล้ว เป็นประโยชน์แล้ว จริงๆแล้ว ธาตุต่างๆที่ได้รับ เป็นธาตุที่ดีเป็นประโยชน์แล้ว สิ่งที่เราต้องช่วยกันอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือการทำใจ ทำใจให้ดี ทำใจให้ไม่กลัวไม่กังวลไม่หวั่นไหว แกล้วกล้าอาจหาญ ที่จะเผชิญกับทุกสถานการณ์ นั่นแหละ จะทำให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้น ถ้าเราไม่กลัว ไม่กังวลไม่หวั่นไหว พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสถานการณ์ ก็จะเป็นสิ่งที่ดี จะทำให้ร่างกายแข็งแรง ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ จิตใจก็จะต้องเข้มแข็ง ต้องไม่กลัว ไม่กังวล ไม่หวั่นไหว มีความยินดี พอใจ สุขใจในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะได้ หรือไม่ได้ดั่งใจเรา เราต้องยินดี พอใจ สุขใจให้ได้ อย่างน้อยเราก็จะมีความสุข ให้ทำใจว่า หนึ่ง ถ้ามีสภาพดีๆ เกื้อหนุน เราก็มีความสุข เป็นกุศล เป็นวิบากดี ให้เราได้อาศัย สอง ถ้ามีสภาพที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตเรา เราก็มีความสุขที่ได้ชดใช้วิบากร้าย ร้ายก็หมดไป ดีก็จะเพิ่มขึ้น ให้เรามีความสุขอย่างนี้ อย่างน้อย ให้เรามีสติปัญญาอย่างนี้ ใจเราก็จะเป็นสุข ให้ตั้งจิตอยู่ในความดี เรามีชีวิตอยู่ เราก็จะทำดีต่อไป แม้มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอะไรอย่างไรของชีวิตเรา ยังไงเราก็ตั้งจิตอยู่ในความดี ตั้งจิตที่จะไปทำความดีต่อไป แล้วชีวิตเราก็จะผาสุก ต้องฝึกยินดี สุขใจเมื่อไม่ได้ดั่งใจให้ได้ ถ้าเราฝึกยินดี สุขใจเมื่อไม่ได้ดั่งใจได้ นั่นแหละ จะเป็นยารักษาโรคที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเรา ตั้งใจฝึกฝนให้ดีๆ ยินดี สุขใจที่ไม่ได้ดั่งใจให้ได้ ชีวิตเราก็จะเป็นสุขนะ ไม่ว่ามันจะไม่ได้ดั่งใจแบบไหนก็ตาม ต้องยินดี สุขใจให้ได้ อย่างน้อยเราก็ได้ชดใช้วิบากร้าย ร้ายก็จะได้หมดไป ดีก็จะได้เพิ่มขึ้นอีก ทำอันนี้แหละเป็นอย่างน้อย และยิ่งถ้าเรารู้ว่า แม้สุขสมใจ สุขที่ได้ดั่งใจ ก็ไม่ใช่สุขแท้ แต่เป็นสุขลิกะ โลกียสุข คือสุขลวง สุขหลอก สุขปลอม สุขน้อย เกิดแป๊บเดียวหมดไป ไม่เที่ยง ไม่มีจริง ทำให้เกิดทุกข์ที่ไม่ได้สมใจ เกิดทุกข์ที่ไม่ได้ดั่งใจ เกิดทุกข์กาย และทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลสืบเนื่องตลอดกาล ไม่ดีไม่งาม ไม่น่าได้ ไม่น่าเป็น ไม่น่ามีที่สุด เราก็เลยตัดไปได้ เราจึงตัดไปได้ เมื่อเรารู้แล้ว นะ เมื่อเรารู้แล้ว เราก็ยินดี ทิ้งสุขสมใจ ทิ้งสุขที่ได้ดั่งใจไป เอา นะทิ้งสุขที่ได้ดั่งใจไป แล้วเอาสุขที่ไม่ได้สมใจเอาสุขที่ไม่ได้ดั่งใจแทน ก็จะได้ความสุขตลอดกาล เป็นโลกุตระสุข นะเป็นโลกุตระสุข เป็นสุขพุทธะ ที่ดีที่สุด ที่สุขที่สุด ไม่มีทุกข์โทษภัยใดๆต่อตนเองและผู้อื่น เป็นประโยชน์สุขสูงสุดต่อตนเองและผู้อื่นสืบเนื่องตลอดกาลนาน เป็นสุขที่ดีงามที่สุด ที่น่าได้น่าเป็นน่ามีที่สุด ค่อยๆฝึกค่อยๆทำไป ทำเท่าที่ทำได้ เรื่องไหนทำได้ก็ทำ พยายามสร้างความยินดีพอใจสุขใจในทุกสถานการณ์ให้ได้ เท่าที่เราจะพึงทำได้ แล้วมันจะเกิดสิ่งดีขึ้นต่อชีวิตเรา เมื่อเราพยายามทำดีที่ดี นะเมื่อเราพยายามทำสิ่งที่ดี ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ปล่อยให้แต่ละ ปล่อยให้แต่ละอย่างเป็นอย่างที่เขาเป็นใจเราก็จะสบายใจที่สุขสบายใจที่ยินดีใจที่เอาประโยชน์ได้นั่นแหละ เป็นใจที่เป็นประโยชน์ที่สุด จงเอาประโยชน์ในทุกสถานการณ์ให้ได้ นั่นแหละ จะเป็น สิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุด ทำให้ร่างกายแข็งแรงได้มากที่สุด และจะทำให้เกิดสิ่งที่ดีทุกอย่างได้มากที่สุด เอาไปปฏิบัตินะ เท่าที่จะทำได้ อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะเจริญธรรม นะ อันนี้ก็เป็นถ้อยคำที่ นะอาจารย์สื่อสารให้ผู้ป่วยนะที่ในภาวะวิกฤตนะได้ฟัง นะแล้วปรากฏว่าผู้ป่วยก็มีศรัทธามีปัญญาที่เข้าใจได้ ผู้ป่วยก็ นะสงบจากความทุรนทุราย นะสงบจากความทุกข์แล้วก็มีสภาพร่างกายที่ดีขึ้น นะผู้ดูแลก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลก็ดูแลได้ ง่ายขึ้นมีประสิทธิภาพ มากขึ้นนะ จากที่โอแทงน้ำเกลือก็ไม่เข้าแทงเป็นสิบยี่สิบครั้งก็ไม่เข้าเลยเพราะกล้ามเนื้อต้องไปเกร็งตัวบีบความทุกข์ออก แทงยังไงก็แทงไม่ได้แทงได้ก็ยาก็ไม่เข้าน้ำเกลือก็ไม่เข้าแทงได้ยังไม่เข้าเลยเพราะชีวิตนั้นดันเอาทุกข์ออก ดันเอาทุกข์ใจออกตลอดเลยอย่างนี้เป็นต้นนี้เล่าสู่ฟังนะโอ้ขนาดว่าแทงน้ำเกลือได้มันยังไม่เข้าไปเลี้ยงร่างกายเลย ชีวิตต้องไปเกร็งตัวบีบเอาทุกข์ออกพยายามดันออกหมดเลยสกัดจุดไว้หมดอ่ะ เกรงค้างรัดไว้หมดเลยยาก็เข้าไปรักษาไม่ได้ ตอนที่ทุรนทุรายตอนที่ นะมีความกลัวกังวลหวั่นไหวนะตอนที่ทุกข์ใจมาก พอได้ธรรมะไป นะผู้ป่วยเข้าใจเป็นผู้ที่มีศรัทธามีปัญญาที่รับได้เข้าใจได้ นะจิตก็สงบสุขสบาย ขึ้นสงบสุขสบาย นั่นไร้กังวลไปเป็นลำดับลำดับนะเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อก็คลายตัวจิตก็สงบกายก็สงบ นะกล้ามเนื้อก็คลายตัวนะเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะช่วยเหลือได้ ไม่ยากไม่ลำบากนะหยูกยาก็เข้าไปเลี้ยงร่างกายได้อย่างนี้เป็นต้นของเสียก็ระบายออกได้ สภาพร่างกายก็ดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้น ในช่วงภาวะวิกฤตเนี่ยมันก็ต้องช่วยกันอย่างนี้แหละนะ พระพุทธเจ้าตรัสจิตวิญญาณเนี่ยเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง มีฤทธิ์แรงที่สุดในโลกเลย นะเพราะฉะนั้นจึงต้อง ให้ธรรมะนะ ถ้ามีปัญญาเรียนรู้ธรรมะไว้ก่อน ใครก็ตามที่มีปัญญาเรียนรู้ธรรมะไว้ก่อนปฏิบัติไว้ก่อน เวลาวิกฤตนี่บางคราวดึงมาใช้ได้เลยบางคราวยังดึงมาใช้ไม่ได้เพราะวิกฤตเข้ามาวิบากเข้ามานี่ยังเอามาใช้ไม่ได้แต่พอได้ นะเนื้อหาสาระซ้ำทวนเข้าไป เติมเต็มหรือซ้ำทวนเข้าไปทั้งซ้ำทวนทั้งเติมเต็มเข้าไปก็จะดึงมาใช้ได้เพราะว่าฝึกไว้ก่อน แต่ถ้าไม่ได้ฝึกไว้ก่อนนะจะเอามาใช้ไม่ได้ ถ้าไม่ได้ฝึกมาก่อนเลยก็เอามาใช้ไม่ได้หรือเอาใช้ได้น้อยแต่ถ้าฝึกมาก่อนจะในชาตินี้ก็ตามหรือชาติก่อนๆก็ตามก็จะเอามาใช้ได้ นะเมื่อถึงเวลาอันควรก็จะเอามาใช้ได้ นะเพราะฉะนั้นการฝึกไว้ก่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี ฝึกไว้ก่อนฝึกลดกิเลสไว้ก่อน นะฝึกที่จะ กำจัดกิเลสหรือวิราคะ นะฝึกคลาย ราคะราคะคือสุขสมใจ วิก็ละนายคลาย ละนายคลายสุขสมใจไว้ก่อน ไปเอาสุขที่ไม่ได้สมใจ อ่าฝึกทิ้งสุขสมใจไปเอาสุขที่ไม่ได้สมใจ ไม่ได้ดั่งใจ ไว้ ทีละเรื่อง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 ไว้ วันที่เดือดร้อนมานะโอ้ไม่ได้ดั่งใจแง่ไหนเชิงไหน ที่แต่เดิมนั้นทุกข์ใจมากเลย แต่คราวนี้เราจะมีความสุขได้ เพราะเราปฏิบัติเป็น พอเรามีความสุขได้เนี่ยโอ้ยสบายแล้วทีนี้นะ ใจก็เป็นสุขกายก็แข็งแรงมันก็จะแก้ปัญหาร่างกายได้ดี นะกล้ามเนื้อคลายตัวไม่ต้องบีบทุกข์ออกเลือดลมไหลเวียนสะดวกพลังกลับมาเป็นของเรา เวลาให้ธาตุให้สารอะไรที่เป็นประโยชน์ชีวิตก็ดูดไปเลี้ยงชีวิตได้ดีสลาย ตัวที่เป็นพิษออกไปได้ดีอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะดี นะหรือแม้แต่ทำกิจกรรมการงานต่างๆก็จะทำได้ดี มีสติปัญญาในการแก้ปัญหาในการทำกิจกรรมการงานต่างๆได้ดี อาจารย์เห็นว่าเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้ได้ นะถ้า ได้เขียนอธิบายรายละเอียดหรือผู้ใดเข้าใจนี่ก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้ทุกเรื่อง นะแล้วอาจารย์ก็จะพยายามเขียนรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมขึ้นไป เนี่ยอาจารย์เขียนต่อไปในคำนำนี้ว่า จากเนื้อหาสาระดังกล่าว ผู้เขียนมีความเห็นว่าถ้าได้ขยายรายละเอียดให้มากขึ้น ก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจศึกษา ซึ่งจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขสูงสุดต่อตนเองเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและผู้อื่นทุกมิติสืบไปนะ อาจารย์หมอเขียวดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจนสี่ตุลาคมหกห้าณชุมชนภูผาฟ้าน้ำนะ อันนี้ก็ <coughs> เป็นเนื้อหาสาระที่ ที่ อาจารย์สื่อสารไปวันนี้นะ นะอาจารย์ สื่อสารว่านะอีกอันหนึ่งก็มีที่สื่อสารไป นะ คนเรามีสิ่งที่ได้ดั่งใจน้อยมาก สุขจากการได้ดั่งใจจึงมีน้อยมาก มีสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจมากกว่าถ้าเราฝึกมีความสุขจากการไม่ได้ดั่งใจได้ เราก็จะได้สุขที่เยอะมากมายมหาศาล เพราะในชีวิต มีสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจมากกว่าสิ่งที่ได้ดั่งใจอยู่แล้ว เราก็จะมีความสุขทั้งจากได้ดั่งใจและไม่ได้ดั่งใจ ได้สุขทั้งหมดทั้งขึ้นทั้งล่องคือสุขตลอดเวลาไม่ว่าจะได้ดั่งใจหรือไม่ได้ดั่งใจ เป็นสุขที่สุขที่สุดในโลกเป็นสุขที่ควรได้ควรเป็นควรมีนะอันนี้ อ่า นะ อ๋อนี่มีพี่น้องนะผู้ฟังแสดงความคิดเห็นว่า นะ เห็นได้ชัดเจนว่านะที่อาจารย์บอกไปสักครู่นี่นะนี่เป็นการบูรณาการนะเขาบอกว่าเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นการบูรณาการศาสตร์แพทย์สมัยใหม่กับศาสตร์แพทย์วิถีธรรมที่ลงตัวใช่ นะนี่ลงตัวเลยนะนี่ไหมศาสตร์แพทย์วิถีธรรมก็เข้าไปช่วยนี่แหละช่วยผ่าตัดทุกข์ออกจากจิตวิญญาณด้วยปัญญาด้วยธรรมะ นะด้วยอริยปัญญา ธรรมะที่เป็นระดับอริยปัญญาเลยนะอย่างนี้เป็นต้น ก็ผ่าตัดทุกข์ออกจากจิตวิญญาณก็ทำให้ทุกข์ทางด้านร่างกายลดลงไปด้วย นะทำให้เกิดสภาพดีๆขึ้นมาด้วย เนี่ยนะก็แต่ผู้ฟังก็วิเคราะห์สังเคราะห์ว่า เป็นการบูรณาการศาสตร์การแพทย์สมัยใหม่กับศาสตร์การแพทย์วิถีธรรมที่ลงตัว ศาสตร์การแพทย์สมัยใหม่ให้สารอาหารธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วย ศาสตร์การแพทย์วิถีธรรมรักษาใจให้ไร้ทุกข์ไร้กังวล นะจริงๆได้นั่นด้วยนะศาสตร์แพทย์วิถีธรรมก็ให้ธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ด้วยควบคู่กับแผนปัจจุบันด้วย นะแล้วก็ศาสตร์การแพทย์วิถีธรรมนี่ยิ่งนะถ้าจะว่าไปก็คือมีความสามารถพิเศษนะ ในการรักษาใจให้ไร้ทุกข์ไร้กังวล ปล่อยวางความได้ดั่งใจ นะแล้วก็บวกกับสมดุลร้อนเย็นนะที่เป็นวัตถุ นะ เป็นสองประสานที่ทำให้ผู้ป่วยอาการ ดีขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจอ่าก็ทุกข์นะก็จริง ก็อย่างนี้แหละนะการบูรณาการกันอาจารย์ถึงว่าโอ้นะ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะ ถ้าศึกษาการแพทย์ไปทำดีๆหรือนี่ท่านที่ไปอยู่อบตก็ตามเอาออกจาก นะออกจากกระทรวงสาธารณสุขไปอยู่อบตนะรพสตนะศึกษาการแพทย์วิถีธรรมดีๆโดยเฉพาะนี่แหละการทำใจให้ ไร้ทุกข์นะใจไร้ทุกข์ใจดีงาม ใจแก้วกล้าอาถรรพ์ร่าเริงเบิกบานแจ่มใส สุขสบายใจไร้กังวลในการเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆนี่นะ เรียนรู้อันนี้ดีๆเนี่ยจะโอ้โห จะแก้ปัญหาและพัฒนาสุขภาพได้อย่างดีเยี่ยมที่สุดเลยนะยิ่งทำควบคู่กันไปกับสมดุลร้อนเย็นไม่ว่าอาหารกายบริหาร หรือว่า นา การปฏิบัติเม็ดเสริมนะการปฏิบัติปรับสมดุลร้อนเย็นด้วยวิธีเสริมวิธีต่างๆนะแล้วก็ไปบูรณาการร่วมกับ องค์ความรู้ของการแพทย์แผนต่างๆนะการแพทย์แผนต่างๆก็บูรณาการร่วมกันนี่ โอ้นะจะมีประสิทธิภาพสูงสุดเลย ในการ ป้องกัน ส่งเสริม นะรักษาฟื้นฟู สุขภาพป้องกันโรคส่งเสริมสุขภาพ นะรักษาโรคแล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพเป็นเนื้อหาสาระหลักสี่อย่างของ ของการดูแลสุขภาพของงานสุขภาพโดยเฉพาะงานดูแลสุขภาพจะมีหน้าที่หลักสี่อย่างนี่แหละนะ มีป้องกันโรคส่งเสริมสุขภาพรักษาโรคฟื้นฟูสุขภาพจะได้หมดเลยนะ เนี่ยอย่างดีเลยนะเอาไปบูรณาการร่วมกันได้เลยเห็นไหมการแพทย์แผนปัจจุบันก็ให้ธาตุต่างๆเข้าไปตอนนั้นยังไม่ได้แพทย์วิถีธรรมผู้ป่วยก็วิกฤตหนักไปเรื่อยๆหนักไปเรื่อยๆแย่จน จนแทงน้ำเกลือแทงแทงเข็มเนี่ยเข้าเส้นเลือดเนี่ยเป็นยี่สิบครั้งเนี่ยก็ยังไม่ได้นะเป็นสิบยี่สิบครั้งนะโอ้โหแทงเท่าไหร่ก็ไม่ได้ไม่ได้เพราะผู้ป่วยยังมีความกลัวกังวลหวั่นไหวกล้ามเนื้อไปเกร็งตัวบีบออกพยายามดันออกโอ้โหแทงยังไงก็ไม่เข้า แทงยังก็ไม่เข้า นาพอผู้ป่วย บางอันแทงเข้าไปยาไม่ยอมเข้าอีก น้ำเกลือยาไม่ยอมเข้าไปอีกเพราะกล้ามเนื้อเกร็งตัวบีบออกอ่ะบีบทุกข์ใจออกอ่ะดันออกอ่ะโอ้โห โยกยาสารนั้นอาหารที่เป็นประโยชน์เข้าไม่ได้เลย เห็นไหม คิดดูสิคนในโลกเนี่ยไม่ได้ฝึกวิชานี้ไว้อ่ะในถึงที่สุดแล้วเป็นไงสารต่างๆที่เป็นประโยชน์จะเข้าไปเลี้ยงร่างกายไม่ได้เลยต่อให้มันดีแล้วตัวที่เป็นพิษจะออกจากร่างกายไม่ได้ต่อให้ ต่อให้จะพยายามดันพิษออกขนาดไหนก็ทำไม่ได้ เห็นไหม ถึงที่สุดเราจะตันเลยนะถ้าไม่ เรียนรู้ ใจไร้ทุกข์เนี่ยนะใจไร้ทุกข์ใจดีงาม แต่พอได้ธรรมะ อริยปัญญาที่ทำให้ใจไร้ทุกข์ใจดีงามขึ้นมานะได้ใจไร้ทุกข์อ่า ไปเป็นลำดับนะ ความได้ความแก้วกล้าอาถรรพ์ ร่าเริงเบิกบานแจ่มใสไร้กังวล นะไปเป็นลำดับเนี่ย ปรากฏว่ากล้ามเนื้อคลายตัวเลือดลมไหลเวียนสะดวกนะ สาร ที่ใส่เข้าไปให้เกิดประโยชน์ไปเลี้ยงชีวิตได้ นะอย่างนี้เป็นต้น นะการ นะส่งสารเข้า เส้นเลือดเข้าร่างกายก็เป็นไปได้ง่ายการระบายพิษออกก็เป็นไปได้ผู้ป่วยก็ฟื้นทันทีเลยอย่างนี้เป็นต้นนะ ผู้ป่วยก็ใจสงบทันทีแล้วก็ฟื้นทันทีผู้ดูแลก็ไม่ยากไม่ลำบาก ไม่งั้นผู้ดูแลโอ้โห หนักเลยนะแก้เท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้นแก้เท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้นโอ้โหทั้งเหนื่อยทั้งเสียอุปกรณ์ แก้เท่าไหร่ก็มีแต่แย่ลงแก้เท่าไหร่ก็แย่ลงใช่ไหมมันจะไหวเหรอคนเราใช่ไหมก็เหนื่อยแล้วก็สุดท้ายก็ กอดคอกันล้มเหลวใช่ไหมทั้งหมอและคนไข้ก็จะกอดคอกันตายคนไข้ก็ตายเพราะไม่ได้ธาตุที่เป็นประโยชน์ระบายพิษออกไม่ได้ เพราะว่ามันเข้าไปธาตุที่เป็นประโยชน์เข้าไม่ได้พิษออกไม่ได้ส่วนเจ้าหน้าที่ก็จะตายเพราะว่าเหนื่อยเมื่อยล้านะเพราะว่ามันก็โอ้โหช่วยไปก็ไม่ประสบความสำเร็จอย่างนี้เป็นต้นนะ นะมันเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเอาอุปกรณ์ก็หมดไปเปล่าๆเลยหยูกยาวัสดุอุปกรณ์ต่างๆก็หมดไปเปล่าๆเลยนะ เนี่ย ก็แย่เลย นี่แหละปัญหานี้จะเกิดขึ้น มากขึ้นไปเรื่อยๆอาจารย์ถึงได้เขียนไว้ในหนังสือความลับฟ้าว่าถ้าสุขภาพพึ่งตนเกิดไม่ได้หมอและคนไข้จะพากันป่วยตาย เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยกอดคอกันตายเลยถึงที่สุดแล้วเนี่ยจะหนักไปเรื่อยๆด้วยอันเดียวนี่แหละที่ไม่รู้จักอริยปัญญาที่พาจิตใจให้พ้นทุกข์ ให้มีความผาสุก ให้สุขสบายใจไร้กังวลเนี่ยถ้าไม่ได้อันนี้แล้วก็โห อาจารย์ว่าหนักหนัก ถ้าไม่ใช่อริยปัญญาที่เฉียบคมจริงๆเนี่ย โอ้กำจัดกิเลสที่มันทำให้เรากลัวกังวลหวั่นไหวนี่ไม่ได้นะ มันจะกำจัดมันไม่ได้แต่อริยปัญญาที่เฉียบคมนะที่แหลมคมแล้วก็ผู้ป่วยเข้าใจได้ด้วยมีศรัทธามีปัญญาเข้าใจได้เนี่ย เอาไปสลายมาร เปลี่ยนมารเป็นพุทธะด้วยนะไม่ใช่ธรรมดานะ เปลี่ยนมารให้เป็นพุทธะเลยเปลี่ยนพลังงานทำลายที่เป็นอยู่ตอนนั้นน่ะให้เป็นพลังงานสร้างสรรค์เลยเปลี่ยนพลังงานทุกข์ให้เป็นพลังงานสุขอ่ะพลังงานที่กำลังทุกข์ๆอยู่นี่แปลเป็นพลังงานสุขเลยพลังงานที่กำลังทำลายกลายเป็นพลังงานสร้างสรรค์เลยไม่ใช่ธรรมดานะพระพุทธเจ้านี่ ค้นพบในเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะ พระพุทธเจ้านี่ค้นพบเรื่องที่ยิ่งใหญ่ โอ้ทำได้ไงนะพลังงานทำลายกำลังทำลายอยู่นี่นะเปลี่ยนให้เป็นพลังงานสร้างสรรค์ได้ พลังงานทุกข์ที่กำลังทุกข์อยู่นี่เปลี่ยนให้เป็นพลังงานสุข พลังงานไม่มีวันสูญหายในโลกแต่จะเอาไปทำลายแล้วไปสร้างสรรค์ ใช่ไหมจะเอาไปทำลายไปสร้างสรรค์ เนี่ยเอาไปคิดให้มันทุกข์นี่ไปทำลายเลย เอาไปให้กลัวกังวลหวั่นไหวมันทำลายเลย แล้วพลังงานอันเดียวกันนี่แหละที่เอาไปทำให้กลัวกังวลหวั่นไหวนี่แหละเอามาพลิกเป็น ไม่กลัวไม่กังวลไม่หวั่นไหวแกล้วกล้าอาถรรพ์ร่าเริงเบิกบานแจ่มใสไร้กังวล เปลี่ยนทุกข์ให้เป็นสุขเปลี่ยนพลังงานทำลายเป็นพลังงานสร้างสรรค์ทันทีเลย กลายเป็นมาสร้างร่างกายให้แข็งแรงทันทีเลย เห็นไหม ชีวิตมีพลังงานเท่าที่มีนี่แหละแต่เราจะเอาไปใช้ทำอะไร นะ จะเอาไปใช้ทำทุกข์หรือจะเอาไปทำสุข นะก็เลือกเอา นะจะไปทำทุกข์หรือไปทำสุขจะไปทำลายแล้วไปสร้างสรรค์ นะจะเอาไปให้เกิดเลวร้ายหรือจะให้ดีงาม เห็นไหมเปลี่ยนสภาพเลวร้ายเป็นสภาพดีงามเป็นสภาพที่เป็นประโยชน์ เปลี่ยนสภาพโทษให้เป็นประโยชน์เลยเนี่ย มันมีความยิ่งใหญ่อย่างเงี้ย อาจารย์เห็นที่พระเจ้าตรัสโรคหายฉับพลันโรคหายฉับพลันก็อย่างนี้แหละ โรคหายฉับพลันอย่างนี้แหละนะ ลองเรียนรู้ดีๆแล้วก็ฝึกฝนไปเป็นลำดับลำดับ ถ้าผู้ใดได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนไปเป็นลำดับลำดับเนี่ยถึงคราววิกฤตนี่จะเอามาใช้ได้ คราววิกฤตนี่บางทีคิดบางทีคิดออกเลยแต่บางคราวคิดไม่ออกนะต้องได้เติมเต็มเข้าไปขนาดว่ารู้มาแล้วนี่วิบากบังนี่นะกิเลสบังวิบากบังเนี่ย คิดไม่ออกนะ ถ้าได้องค์ความรู้นี้จาก นะผู้รู้ จากสัตบุรุษหมู่มิตรดีนี่ ส่งเข้าไปทบทวนส่งเข้าไปเติมเต็มนี่จะโอ้มันก็จะ เติมเข้าไปแล้วไปคุยเอาไปรวมกับปัญญาเก่า ที่ได้รับไว้แล้วนี่ก็ น่าจะรวมพลังกันแล้วก็ทำให้คิดออก พอคิดออกแล้วปฏิบัติได้ปฏิบัติได้ก็จะดีขึ้นเลย เนี่ยคือสิ่งมหัศจรรย์นะ ที่อาจารย์ก็โหพบมา ตลอดเวลาที่ทำสิ่งนี้มาก็ พบมาเป็นลำดับลำดับแล้วก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่มีค่ามีประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะ อ้าวเอาละ <coughs> น่าเวลาพอสมควรนะ รายการธรรมะพาพ้นทุกข์วันนี้หมดเวลาแล้วนะพบกันใหม่โอกาสต่อไป เจริญธรรม สำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน